พรีวิวฟุตบอลคู่สำคัญครับ ประจำวันที่ 22 ธันวาคม 2566 ครับ อยู่กับผมเดอะนัทคัดบอลเต็งแบบนี้ครับ แน่นอนว่ามีทัศนะฟุตบอลดีๆ มาฝากพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเป็นประจำแบบนี้ทุกวันครับ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มพรีวิวฟุตบอลคู่สำคัญครับ ฝากพี่ๆทุกท่านครับ เป็นกำลังใจให้นัทกดไลค์กดแชร์นะครับ กดหัวใจกด Subscribe รวมถึงร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้สำหรับพี่ๆท่านใดที่มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มพรีวิวฟุตบอลคู่สำคัญที่หยิบยกมาฝากในวันนี้ครับ ก็ต้องฝากไว้ด้วยครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ยังเชียร์บอลคนเดียวอยู่เชียร์บอลไม่สนุก และยังไม่มีแนวทางในการลงทุนนะครับฝากไว้ครับกับครอบครัว 911 Sport Club ของนัทครับรับรองว่าชื่อนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นบทวิเคราะห์ดีๆ ทัศนฟุตบอลดีๆครับรวมไปถึงแนวการในการลงทุนครับสายบอลสดบอลสูงนะครับบอลเน้นนะครับชุดโครงการอัลบั้ม3อัลบั้ม4อัลบั้ม5ครับในกลุ่มไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเพราะว่าในกลุ่มมีเซียนบอลและกูรูบอลชั้นนำแนวหน้าของเมืองไทยครับที่จะมาคอยนะครับให้ทัศนฟุตบอลดีๆตลอด 24 ชั่วโมงครับทางเข้าครอบครัวง่ายนิดเดียวครับกับ @ID Line ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยครับกับ @nt111 ครับแจ้งน้องแอดมินได้เลยว่าอยากเข้านะครับมาเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกครอบครัว 911 Sport Club ครับไปเริ่มพรีวิวฟุตบอลคู่สำคัญประจำวันนี้ที่หยิบยกมาฝากกันเลยครับก็เป็นในศึกฟุตบอลอังกฤษแชมเปี้ยนชิพครับเจ้าบ้านอย่างบริสตอลซิตี้ครับจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนทีมผู้มาเยือนอย่างฮัลล์ซิตี้ครับปัจจุบันบริสตอลซิตี้นะครับอยู่อันดับที่ 14 ของตารางครับส่วนทางด้านฮัลล์ซิตี้อยู่อันดับที่ 6 ของตารางครับผลงานที่เคยเจอกันมานะครับก็ดูเหมือนว่าจะเป็นบ้านใครบ้านมันนะครับซะส่วนใหญ่นะครับส่วนผลงานนะครับหลังๆมาของทางด้านเจ้าบ้านในวันนี้ครับ5เกมหลังสุดโอ้โหย่ำแย่เหลือเกินครับคาดหวังอะไรไม่ได้เลยครับ5เกมหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้เพียง1เกมครับแพ้3เสมอ1ครับเกมล่าสุดนะครับผมสามารถเปิดบ้านเอาชนะซันเดอร์แลนด์มาได้1-0ครับส่วนทางด้านนะครับผู้มาเยือนอย่างฮัลล์ซิตี้เองครับ5เกมหลังสุดนะครับผลงานดูกระเตื้องขึ้นมาครับเพราะ2เกมหลังสุดครับสามารถเก็บชัยชนะมาได้2เกมติดครับโดยการบุกเอาไปชนะนะครับผมในส่วนของมิดเดิลสโบมา2-1และเกมล่าสุดครับสามารถเปิดบ้านทุบคาร์ดิฟไปได้3-0ครับด้านความพร้อมของตัวผู้เล่นวันนี้ครับดูเหมือนว่าทางด้านเจ้าบ้านจะมีปัญหาหนักใจซะมากกว่าครับเนื่องจากว่าผู้เล่นตัวหลักๆที่เจ็บคาสต็อกอยู่นะครับยังไม่พร้อมลงสนามวันนี้คาดว่าจะจัดทัพนะครับลงในระบบ 4-4-2 ครับโดย2หัวหอกที่ใช้ลงในการล่าตาข่ายครับก็ยังคงเป็นเจสันไนท์ครับและทอมมี่คอนเวย์ครับส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างฮัลล์ซิตี้เองครับวันนี้ไม่มีอะไรให้กังวลครับเกี่ยวกับตัวผู้เล่นครับวันนี้คาดว่าจะจัดทัพลงในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยศูนย์หน้าตัวความหวังครับก็ยังเป็นแข้งเดิมครับสำหรับอารอนโคนอลลี่ครับเกมวันนี้สนุกแน่นอนครับทีมอันดับนะครับที่ 6 ของตารางครับจะมาเยือนทีมอันดับที่ 14 ของตารางครับแต่ว่าเมื่อมองโดยรวมนะครับคุณภาพของฟุตบอลและคุณภาพของตัวผู้เล่นจริงๆแล้วก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ครับและวันนี้บริสตอลซิตี้ครับที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองดูเหมือนว่าจะกุมความได้เปรียบอยู่เล็กน้อยครับเพราะผลงานในบ้านก็ไม่ได้ถือว่าแย่สักเท่าไหร่ครับแต่วันนี้ครับฮัลล์ซิตี้ผู้มาเยือนครับ2เกมล่าสุดที่เรียกความมั่นใจเก็บชัยชนะมาได้2เกมติดครับกับกำแพงที่เปิดมาให้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้ครับขออนุญาตชี้เป้าฟุตบอลเลยครับวันนี้ขออนุญาตชี้เป้าฟุตบอลไปที่ฮัลล์ซิตี้ครับเชื่อว่ากำแพงที่เปิดมาเสมอไหนเสมอกันแบบนี้ครับอย่างน้อยที่สุดฮัลล์ซิตี้จะไม่แพ้ครับสำหรับวันนี้ครับเดอะนัทคัดบอลเต็งขออนุญาตลาไปก่อนและจะเจอกันใหม่นะครับผมกับอะไรดีแบบนี้ในทุกๆวันนะครับแต่อย่าลืมนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ยังไม่มีครอบครัวในการร่วมเชียร์ฟุตบอลครับก็แอดมาเลยครับที่ @nt111 ครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah.